สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านด้วย วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดของเราครูเจนจะมาทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั่นเองหลักๆแหล่งพลังงานมีอยู่กี่ประเภทนะลูก กี่ประเภทคะ
มี
สองประเภทหนึ่งคือพลังงาน
ประเภท หมุนเวียน
หนึ่งพลังงานหมุนเวียน พลังงานหมุนเวียนก็คือพลังงานที่เราใช้แล้วเราสามารถสร้างขึ้นมาทดแทน หรือใช้แล้วไม่หมดไปนั่นเองนะลูกยกตัวอย่างพลังงานหมุนเวียนให้ครูเจนฟังสิลูกมีอะไรบ้างคะ
มี
มีอะไรเอ่ย เก่งมากเลย พลังงานจากน้ำจากอะไรอีกคะ
ลม
จากลม ดวง
อาทิตย์
เก่งมากค่ะ จากดวงอาทิตย์นะลูก หลักๆเลยนะคะ สิ่งที่เราใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยของเรานะลูกที่เป็นพลังงานหมุนเวียน ก็จะมีพลังงานจากน้ำก็คือการสร้างเขื่อนต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อมาก็คือพลังงานลมนะลูกก็คือใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง ต่อมาคือดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือแผงโซลาร์เซลล์ยังจำกันได้ไหมคะที่เราเรียน
จำได้
ตั้งใจฟังนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะทำแบบฝึกหัดวันนี้ไม่ได้พลังงานประเภทที่สองคือพลังงานอะไรคะ
พลังงานที่มีจำกัด
พลังงาน พลังงานที่มี อย่างจำกัดตัวนี้ใช้แล้วหมดไปไหมคะ
หมด
หมดไปนะลูกตัวนี้เราจึงจำเป็นต้องใช้อย่างประหยัดนะคะยกตัวอย่างให้ครูเจนฟังซิมีอะไรบ้างเอ่ย
ไฟฟ้า
อะไรนะ
ไฟ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ่าน
ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า มีถ่านหินมีอะไรอีกคะ
ถ่าน ดิน
นิวเคลียร์มีอะไรอีก
นิวเคลียร์แล้วก็
นอกจากนิวเคลียร์อะไรคะถ่านหินพวก น้ำมันดิบหรือพวกก๊าซธรรมชาติต่างๆนั่นเอง นะคะ แล้วอะไรอีกที่เราทำไปซากอะไรฟอสอะไรคะ น้ำมัน
มัน
ดิบและ แก๊สธรรมชาตินะคะลูกและแก๊สชนิดต่างๆนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะคะเด็กๆ หลักๆเลยครูเจนเคยบอกนักเรียนว่าประเทศไไทยไม่มีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากอะไรคะ
นิวเคลียร์
จากนิวเคลียร์นะลูกประเทศไทยของเราไม่ได้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ เมื่อนักเรียนรู้แล้ววันนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ
เลือกใช้เครื่องไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ 5
อ๋อ ปิด
เก่งมากค่ะ การใช้ไฟฟ้า อย่างประหยัดนะคะ ก็คืออะไรนะโบนัสเมื่อกี้
เลือกใช้เครื่องไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ 5
เก่งมากค่ะ เลือกใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้า
จากฉลากเบอร์
ที่มีอะไรนะคะ
ฉลากเบอร์ 5
เก่งมากลูก มีอะไรอีกไหมใครจะตอบคะ
ใช้หลอดไฟ LED
ใครนะตอบเมื่อกี้ พี่เศรษฐีเก่งมากเลยค่ะอย่างเช่นใช้ หลอดไฟ LED นะคะลูก แทนหลอดอะไรคะ
แทน
แทนหลอดไฟ
การใช้หลอดไฟ LED นอกจากนี้มีวิธีไหนได้อีกคะลูก
ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน
ไม่ใช้งาน
ปิด เครื่องใช้ ไฟฟ้า เมื่อ ไม่ใช้งานใช่ไหมลูก เห็นไหมมีมากมายมีใครจะตอบอีกไหมคะ นอกจากนี้ มีอะไรอีกคะ ตู้เย็นเราต้องทำยังไง แอร์ต้องทำยังไงคะ
ปิด
ปิดเมื่อไม่ใช้งาน
หรือแม้แต่ แอร์ต้องมีขนาดให้พอเหมาะกับห้องใช่ไหมลูก ไม่อย่างนั้นเขาก็จะทำงานหนัก แล้วก็จะทำให้เปลืองไฟนั่นเอง เด็กๆคงรู้แล้วนะคะว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดเป็นยังไง หรือแม้แต่การที่เรานะลูก ตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนังเนี่ย สมมุติตัวนี้เป็นผนังใช่ไหมคะ เราต้องตั้งให้ห่างประมาณ 15 เซนติเมตรนะลูก เพื่อที่จะให้ตู้เย็นของเราเขาระบายความร้อนได้ดีนะคะ ต่อมาสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อมา ครูเจนลบได้ไหมฝั่งนี้
ลบได้ครับ
ค่ะ
ต่อมาจะเป็นการ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลบให้ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย คิดไว้ในใจนะ ใครจะตอบ
ไม่อยากปลอดภัยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างปลอดภัยเราใช้ยังไงทำไมถึงต้องปลอดภัย ครูเจนเคยเล่าให้นักเรียนฟังแล้วว่า ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมายนะคะ แต่โทษของเขาก็มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เราจะมีวิธีการยังไงล ลูกที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ไหนใครจะตอบช่วยคุณครูคะ เอายกมือเร็ว โอ้ยเยอะมากเลย
เนี่ย
หนึ่งเลย เราจะไม่ปิดเปิดสวิตช์ไฟเมื่อมือของเราเป็นยังไงนะลูกเปียก
เปีย
โอเคครูเจนยกตัวอย่างให้แล้วต่อมาเราจะต้อง บอกครูเจนนะ
ไม่เอา
ไม่ เปิดปิดสวิตช์ไฟ แป๊บหนึ่งนะคะ สวิตช์ไฟ เมื่อ มือ เปียก มีข้อไหนอีกไหมคะ ข้อ2อะไรนะครูเจนบอกเคยบอกว่าอย่าเอาอะไรไปแหย่อะไรนะ
อะไร ปลั๊กไฟ
และโลหะ
ไม่ เอามือ ไม่ใช่แค่มือนะลูก ไม่เอามือหรือ
โลหะ
โลหะนะลูก
ไปแหย่ปลั๊กไฟ
ไปแหย่ ปลั๊กไฟหรือว่าตรงที่เป็นเต้ารับปลั๊กไฟนะลูกรูที่เราเสียบนะคะ ครูเจนจะเขียนว่าเต้ารับนะคะปลั๊กไฟเต้ารับ ทีนี้มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมคะ นอกจาก ไม่เปิดปิดสวิตช์ไฟเมื่อมือของเราเปียก แล้วก็ไม่เอามือหรือเอาโลหะไปแหย่ ตรงเต้ารับไฟปลั๊กไฟนั่นเอง และต่อมานะลูก เวลาที่เราเห็นสายไฟรั่ว หรือว่าสายไฟขาดเราจะต้องทำยังไงคะ
ไปเทปพัน
เราต้องแจ้งใคร
แจ้งผู้ใหญ่
แจ้งครู
เราต้องบอกผู้ใหญ่ก่อนนะคะเมื่อนักเรียนพอเข้าใจแล้ว งานของนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูเจนขอยืมก่อน อุ้ยเพื่อนทำเสร็จแล้ว ในหนังสือเรียนนะคะ เล่มสีฟ้าของเราในหน้า 181 กับหน้า 182 นะคะ ในส่วนของหน้า 182 จะเป็นสถานการณ์นะลูก ที่เขากำหนดให้ แล้วก็ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกว่าควรทำหรือไม่ควรทำ อย่างเช่น ข้อที่ 1 เสียบปลั๊กตู้เย็น ทิ้งไว้ตลอดเวลา ควรทำหรือไม่ควรทำคะ
ไม่
ไม่บอกนะ เดี๋ยวครูเจนจะเฉลยอย่างเช่น ข้อที่ 2 เปิดไฟนอนตอนกลางคืนเพราะกลัวความมืด ควรทำหรือไม่ควรทำคะ
ไม่คร
เพราะอะไรเอ่ย
ู เพราะเปลืองไฟ
เก่งมาก แสดงว่าเด็กๆพอเข้าใจทำแบบฝึกหัดของครูเจนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค ถ้าได้เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจในส่วนของภาระงานนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามคุณครูได้ที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานครูเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ